ดิต KBank Shopee นะครับ สีส้มๆนี้เลยนะครับ Shopee หลายท่านเนี่ย ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ เป็นเครื่องมือนะครับช้อปปิ้งออนไลน์ เป็น อีคอมเมิร์ซอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของตัวบัตรเครดิต KBank Shopee นี้นะครับ แน่นอนให้สิทธิประโยชน์ในเรื่องการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ อย่างแน่นอน ในสมัยนี้แล้วนะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักเรื่องของบัตรเครดิตนะครับ คือรูดก่อนจ่ายทีหลังนะครับ รูดก่อนจ่ายทีหลัง หรือผ่อนชำระ 10% นะครับ 0% 10 เดือนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งบัตรเครดิตเนี่ยผมมองว่ามีแต่ข้อดี นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ อย่างไรนะ ส่วนในเรื่อง ที่บางคนบอกเป็นข้อเสียในเรื่องทำให้เกิดหนี้สิน คือมันอยู่ที่คน สุดท้ายท้ายสุดมันเป็นเรื่องของนิสัยคนนะครับ บัตรเครดิต ถ้าเราใช้เป็นใช้ถูกนะครับ และรู้วินัยนะครับ ในเรื่องการเงินเนี่ย เราจะใช้มันอย่างมีประโยชน์ เพราะมันมีในเรื่องของ point นะครับ ในเรื่องของของแถมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เวลาใช้งาน นะครับ แล้วมันสิทธิประโยชน์มันมากกว่าเงินสดทั่วไปอ่ะนะ เพราะนั้นมันมีเรื่องอะไรมากมายที่จะช่วยให้คุณได้ประโยชน์ นะครับ แต่กลับกันถ้าคุณไม่มีวินัยนะครับ จ่ายไม่ตรงเวลาหรือไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ย่อม กลายเป็นสิ่งที่สร้างหนี้สินขึ้นมา เพราะนั้นสุดท้ายท้ายสุดมันขึ้นอยู่กับนิสัยของคุณนะครับ เรามารู้จักบัตรเครดิต KBank Shopee บัตรนี้กันเลยดีกว่านะ ดิวสุดปังนะครับ บัตรเครดิตบัตรนี้ให้สิทธิประโยชน์ดังนี้นะครับ 1 เลยนะ ถ้าคุณมีบัตรเครดิตบัตรนี้ Shopee นะครับ ช้อปปิ้งใน Shopee นะ คุณจะได้ สามารถได้ โค้ดฟรีนะครับ คือเก็บโค้ดฟรีได้เลยนะครับ มันจะมีโค้ดฟรี เฉพาะบัตรเครดิต รุ่นนี้อยู่นะ คุณไปกดเก็บเอาไว้แล้วก็ใช้เวลาจำเป็น โค้ดฟรีมันดีนะ เวลาคุณ จะใช้งานกับร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย ที่มันต้องเสียค่าส่งอ่ะ มันก็ประหยัดค่าส่งไปได้ 37 บาท 40 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประหยัดไปได้เยอะเลย เพราะนั้นมีโค้ดฟรี แลก point 1.5 เท่านะครับ รับโค้ดส่วนลด 150 บาทที่ Shopee Thailand นะครับ เมื่อใช้ 100K point นะ หรือแลกรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อื่นๆมากมายนะครับ ไปดูเงื่อนไขกันด้วย สมัครวันนี้นะครับ ถ้าคุณสมัครวันนี้คุณก็รับไปเลยนะ สมัครวันนี้คือ 15 มีนา 65 ถึง 15 กรกฎาคม 65 นะครับ เท่านั้นพิเศษสุดได้รับ 14,000 K point นะครับ เมื่อใช้จ่าย สะสมที่ Shopee หรือหมวดออนไลน์ครบตามเงื่อนไขนะครับ คุณก็ได้รับไปเลย 14,000 K Point นั่นเอง สิทธิประโยชน์ที่ 4 นะครับ คะแนนคูณ 10 นะครับ ที่ Shopee Thailand นะ รับ K Point คูณ 2 เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรที่ร้านค้าออนไลน์อื่นๆนะ มันจะมีร้านค้าเฉพาะนะครับ ที่คุณจะได้รับสิทธิ์คูณ 10 ไปเลย แล้วก็รับเพิ่มนะครับสำหรับ Shopee Coin 1% นะครับนะช็อปสนุกทุกการใช้จ่ายที่ Shopee Thailand ก็รับไปเลย 1% นะครับแน่นี่คือสุดปังของดีลเรามาดูสิทธิประโยชน์นะครับ กันดีกว่า สิทธิประโยชน์ของ K-Bank นะครับ ที่ร่วมกับบัตร Shopee เนี่ยนะครับหนึ่งเลย KBank จะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อ K Plus นะครับ Service ซึ่งทุกเรื่องสามารถจัดการเองได้ผ่าน K Plus Service นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน เปิดใช้งานบัตรตรวจยอดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ใบแจ้งยอด ตรวจสอบคะแนนสะสมเพิ่มวงเงินนะครับแลกคะแนนสะสม K Plus Market นะครับ บริการแบ่งจ่ายรายเดือน Smart Pay by K Plus นะครับ บริการเงินด่วน Smart Cash by K Plus ก็สามารถที่จะจัดการได้ทุกบัตรเลย ไม่จำเป็นต้องบัตรนี้ก็ได้นะครับ ผ่าน K Plus Service เนี่ยมันง่ายๆ ผ่านปลายนิ้วเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เข้าถึงง่าย แต่ต้องระวังในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ซึ่งทาง K Plus Service เนี่ยเขามีระบบความปลอดภัยอยู่ในนั้นแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ฟรีนะครับ บัตรเครดิตตัวนี้ฟรีค่าธรรมเนียมปีแรกและปีถัดไปแต่มันจะมีเงื่อนไขตรงนี้ เวลาคุณไปสมัครบัตรเครดิตไหนก็ตาม คุณดูเงื่อนไขดีๆไอ้คำว่าฟรีของเขาเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขอยู่ อย่างบัตรตัวนี้นะครับ ฟรีก็ต่อเมื่อมียอดใช้จ่าย 12 ครั้งต่อปีนะครับ คือรูดทั้งหมด 12 ครั้งนะครับ ไม่ใช่คุณกะจะเก็บเอาบัตรนะครับ มาไว้เยอะๆนะ โดยไม่ได้ดูถึงไอ้ค่าธรรมเนียมฟรีเนี่ยนะเขาฟรีปีแรกและปีถัดไปฟรีหรือเปล่าหรือมีเงื่อนไขอะไรต้องดูด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเอามาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมไปโดยเปล่าประโยชน์ มันไม่เกิดประโยชน์นะเพราะนั้นดูให้ดีๆนะครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมอันนี้ในตารางเนี่ยมันจะเป็นค่าธรรมเนียมของบัตรอื่นๆด้วย แล้วก็มีค่าธรรมเนียมในส่วนของการปลอดดอกเบี้ยนะครับ อ่านดีๆ ระยะเวลาการปลอดดอกเบี้ยอย่างเนี้ยสูงสุด 15 วันนับจากวันสรุปยอดรายการนะครับคือดูให้ดีคนที่วางแผนการใช้ บัตรเครดิตเหล่านี้นะครับได้ถูกต้องแล้วก็เป็นคนฉลาดทางด้านการเงินเนี่ย เขาจะรู้ว่า ไม่ควรจ่ายขั้นต่ำ1 2ชำระตรงเวลานะครับ แล้วก็ รู้ว่าบัตรนั้นน่ะมันมียอดการตัดสรุป รายการ เมื่อไหร่นะครับจะได้เตรียมเงินเอาไว้สำหรับจ่ายเต็มจำนวนจะได้ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยแต่ได้รับสิทธิประโยชน์ครบถ้วนนั่นเองนะครับดูตารางศึกษาตารางพวกนี้ให้ดีนะ นี่ค่าธรรมเนียมเห็นไหม ค่าธรรมเนียมมีชำระผ่านอะไรบ้างที่เสียค่าธรรมเนียมหรือไม่เสียค่าธรรมเนียมนะรวมถึงค่าธรรมเนียมการออกบัตรใหม่หายชำรุดนะครับค่าธรรมเนียมในการขอใบแจ้งยอดบัตรเครดิตนะครับต่อครั้ง ค่าธรรมเนียมในการบันทึกต่างๆอะไรเงี้ยอ่านรายละเอียดให้ดูและที่สำคัญนะครับรายละเอียดที่ต้องอ่านเลยคือหมายเหตุที่ตัวเล็กๆเนี่ย อ่านให้ดีนะครับอ่านให้ดี นะครับอันนี้เอามาให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วกันนะครับไปอ่านเองเพราะว่าตัวมันเล็กต่อมาแบ่งจ่ายได้ 0% ที่ร้านค้าชั้นนำนะครับนานสูงสุด10เดือนบางคนโหว้าว แต่ต้องมาดูก่อนมันมีคำว่าหรือผ่าน K Plus เริ่มต้นที่ 0.65% ต่อเดือนสำหรับนะครับ Smart Pay นะ 0% Smart Pay เนี่ย เฉพาะ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่อนชำระ 0% เท่านั้นนะครับเพราะนั้นดูให้ดีว่าร้านไหนชำระ 0% 10 เดือนได้นะครับเพราะบางที่เขาไม่ให้นะ บางที่เขาไม่ให้ ถามว่าชำระ 0% 10 เดือนยังไงนะครับ มันก็จะดีตรงที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินก้อนเต็มจำนวนคุณก็ผ่อนจ่ายไปครบ10 เดือนโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยคงค้างต่างๆใดๆแต่ก็ต้องมีวินัยในการใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็จ่ายให้ตรงเวลานะครับไม่งั้น ถ้า 0% 10 เดือนอีกและคุณยังจ่ายไม่ตรงเวลาจ่ายไม่ครบจำนวนตามที่คุณแบ่งจ่ายแล้วเนี่ยมันก็เกิดดอกเบี้ยขึ้นอีกได้นะครับเพราะนั้นระมัดระวังให้ดีนะ ส่วน 0.65% นะครับ เป็นการแบ่งจ่ายได้ผ่าน แอปพลิเคชันนะมี4ขั้นตอน นะครับ เลือกรายการที่ใช้จ่ายที่ต้องการเพื่อแบ่งจ่ายหรือทำเองได้ผ่าน K Plus หรือโทรไปหาที่ธนาคารนะครับ นะสามารถแบ่งจ่ายตามระยะเวลาได้3 เดือน 6 เดือนนะครับหรือ10 เดือนก็ตาม แต่แน่นอนแบ่งจ่ายมันจะมีดอกเบี้ยเนาะ 0.65% นี่ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับอาจจะดอกเบี้ยไม่แพง แต่เป็นดอกเบี้ยก็ดูให้ดีนะบางทีเราจำเป็นอะ คือเรื่องการแบ่งจ่ายหรือเรื่อง ชำระขั้นต่ำบางครั้งมัน คือเข้าใจสถานการณ์บางคนสถานการณ์มันจำเป็นจะต้องใช้จริงๆนะครับ ก็ต้องดูแต่ก็มีเรื่องของวินัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การสมัครล่ะสมัครง่ายๆนะครับ เอกสารน้อยเลยสมัครผ่านทาง K PLUS ก็ได้นะครับ K PLUS โดยกดเข้าไปเลือก บัตรเครดิตนะครับเลือกบัตรเครดิตที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะกรอกข้อมูลและสมัครบริการ นะครับ ยืนยันเปิดเผยข้อมูลเครดิตบูโรนะครับเขาจะไปเช็คเครดิตบูโรคุณมีเครดิตยังไงสรุปวงเงินเบื้องต้นนะอัปโหลดเอกสาร ที่เขาต้องให้เตรียมนะสลิปเงินเดือนอะไร statement อะไรเงี้ยเตรียมเอกสารให้พร้อมและอัปโหลดไปแล้วก็รู้ผลภายใน15นาทีเร็วมาก นะครับอันนี้ง่ายๆเดี๋ยวนี้สมัครง่ายๆ สมัครง่ายต้องมีวินัยเหมือนกันนะ สมัครง่ายไม่มีวินัยไม่ได้นะ ต่อมา คุณสมบัตินะครับสิทธิประโยชน์สำหรับ การสมัครนะต่อให้สมัครง่ายยังไงนะครับถ้าไม่ผ่านคุณสมบัติก็ คุณก็ไม่สามารถสมัครได้อยู่ดี นะครับเขาก็ตีกลับเพราะนั้นเรามาดูคุณสมบัติกันคุณสมบัติ แบ่งเป็น 5 ผู้มีคุณสมบัติคือรายได้ประจำเจ้าของกิจการประกอบอาชีพอิสระผู้มีเงินออมและผู้ใช้บัญชีเงินค้ำประกันมายังไงมาไล่กันผู้มีรายได้ประจำแน่นอนพื้นฐานทุกๆธนาคารนะครับสมัครบัตรเครดิต นะเขาย่อม เห็น statement ง่ายอยู่แล้วสำหรับผู้มีรายได้ประจำนะครับ นะคือ เงื่อนไขคือคนไทย ต้องมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปถึงจะสมัครบัตร Shopee นี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นต่างชาตินะครับมีรายได้ 50,000 บาทขึ้นไปนะ ระดับบัตร อ๋อนั่นมันคือระดับบัตรแพลตินัมนะครับแพลตินัมซึ่ง Shopee อยู่ในแพลตินัมถ้าเป็นระดับอื่นก็ตามนี้นะครับ ผมให้ดูแล้วกันไม่อ่านให้ฟัง อายุผู้สมัครนะครับ 20-80 ปีนะบัตรเสริม 15 ปีอายุงานนะ6 เดือนก็คือต้องทำงานมาแล้ว6 เดือนนะ คุณสมบัติไม่มีภาระต่อเดือนนะครับหนี้สินต่อเดือนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะครับไม่มีประวัติผิดชำระหนี้จากธนาคารอื่นๆนะครับเขาจะเช็คไปยังบูโรว่าคุณมีประวัติเครดิตบูโรอย่างไรนะครับกรณีที่ต้องการสมัครใหม่ควรเว้นช่วง3 เดือนนะหลังจากสมัครล่าสุดบางคนสมัครครั้งแรกไม่ผ่านนะครับมาสมัครอีกครั้งเลยในเดือนต่อไปไม่ได้นะครบ3 เดือนก่อนเว้นช่วงให้เขา จะได้ตรวจเช็คเอกสารนะครับความเป็นไปหน่อย ต่อมา เจ้าของกิจการแน่นอนเจ้าของกิจการนะครับ ระดับบัตรแพลตินัมนะครับ คนไทยต้องมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับผู้สมัครต่างชาติมีรายได้ 50,000 บาท ต่อเดือนขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ผู้สมัครบัตร บัตรหลัก 20-80 ปีบัตรเสริม 15 ปีอายุงานหรืออายุกิจการบัตรหลักนะครับต้องอายุกิจการ 1 ปีนะครับ ก็คุณสมบัติอื่นเหมือนกันนะครับ นะพวกนี้เขาก็จะขอดูนะครับ ว่า กิจการคุณเป็นยังไงยังไงอะไรนะครับเอาละผู้ประกอบอาชีพอิสระบ้างนะฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับ คุณสมบัติเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อายุงานของการประกอบฟรีแลนซ์เนี่ยต้องมีเอกสาร นะครับบัตรหลัก1 ปีนะครับ เอาละมาดูผู้มีเงินออมบ้าง ผู้มีเงินออมนะครับสำหรับคนไทยต้องมีเงินฝากนะครับ อยู่ในนั้นขั้นต่ำ1 ล้านนะครับไม่น้อยกว่า6 เดือนคือ1 ล้านนั้นนะไม่ได้มีการผุบเข้าผุบออกนะครับมันต้องอยู่ในบัญชีนั้นเป็นเงินเย็น ไม่น้อยกว่า6 เดือนเลยแต่ถ้าเป็นต่างชาติต้องเงินฝากนะครับหรือเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำอยู่ในนั้น2 ล้านนะครับไม่น้อยกว่า2 ล้านแล้วก็อยู่ในนั้น ไม่น้อยกว่า12 เดือนนะครับ และผู้สมัครต้องมีระบุลักษณะอาชีพนะครับอาจจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะครับอย่างเงี้ย ผู้สมัครอายุบัตรหลัก 20-80 นะบัตรเสริม15 ปีคุณสมบัติอื่นๆนะครับมีภาระ หนี้ต่อเดือนนะต้องไม่เกินตามธนาคารกำหนดไม่มีประวัติผิดชำระหนี้นะครับ ถามว่าทำไม ต้อง มีเงิน ฝากเยอะขนาดนี้นะครับบางทีคือเนื่องจากว่า เขาไม่มีเอกสารอย่างอื่นนะไม่มีใบ สลิปเงินเดือนนะครับ เขาก็เลยต้องดูที่เงินออมว่ามีเงินออมมากพอ ไหมนะที่เขาจะเสี่ยงปล่อยบัตรนะครับให้คุณเอาไปรูดใช้จ่ายเพราะอย่าลืมว่าบัตรเครดิตพวกนี้ รูดก่อนจ่ายทีหลังนะบางคนรูดแล้วไม่จ่าย พอรูดแล้วไม่จ่ายมันเป็นภาระมันตกอยู่ที่ธนาคารต้องไปไล่เบี้ย นะครับซึ่งมันก็เสียเวลาเขาอะนะเขาเป็นในเรื่องของธุรกิจนะ เพราะนั้นเขาก็เลยต้องเช็คคุณสมบัติดีๆนะครับ แต่หลักๆคุณรู้ไหมว่าคุณสมบัติไหนที่เบี้ยวไม่จ่ายมากที่สุดรายได้ประจำเนี่ยแหละ ไอ้หลักฐานที่ยื่นง่ายเนี่ยแหละนะครับเบี้ยวไม่จ่ายมากที่สุดแล้ว ต่อมาผู้ใช้บัญชีเงินฝากค้ำประกันนะครับ ระดับบัตรแพลตินัมนะผู้สมัครต้องมีเงินฝากออมทรัพย์หรือเงินฝากประจำค้ำประกัน 15,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปทุกหน้าบัตรนะครับ ก็คือมีเงินเนี่ย ค้ำประกันว่าถ้าคุณเบี้ยวเนี่ยเขาจะหักจากเงินตัวนี้ได้มันก็จะมีเอกสารของเขาแหละ นะครับ หักจากเงิน ค้ำประกัน 15,000 บาทนะครับคำว่าค้ำประกันคือเอาไปค้ำไว้ เบี้ยวหนี้ปุ๊บเขายึดเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเขาก็แน่นอนเงินค้ำประกันเนี่ยเขาก็ให้ เงินในวงเงินของบัตรเครดิตได้ไม่เกิน วงเงินค้ำประกันนั่นแหละนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยง นะครับเอาละเราไปรู้5คุณสมบัติหลักแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูเอกสารประกอบการสมัครกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไว้ เอกสารแสดงตัวตนนะกรณีสัญชาติไทยบัตร สำเนาบัตรประชาชน สำคัญนะครับกรณีใช้ใบสมัครแบบกระดาษนะครับแนบเอกสารเพิ่มเติมอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับสำเนาทะเบียนบ้านใบขับขี่ บัตรประจำตัวข้าราชการบัตรพนักงานพาสปอร์ตนะพนักงานวิสาหกิจ แล้วก็ต้องลงนามสำเนาถูกต้องสำเนาบัตรต้องยังไม่หมดอายุด้วยนะกรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลต้องมีใบเปลี่ยนชื่อด้วยสำเนาเปลี่ยนชื่อนามสกุลกรณีผู้สมัครต่างชาติก็ต้องเป็นสำเนาพาสปอร์ตสำเนา visa หรือสำเนา พาสปอร์ตหรือสำเนา work permit นะครับ แล้วก็ลงนามสำเนาถูกต้องด้วยเอกสารแสดงรายได้นะครับสลิปเงินเดือน1เดือนอายุเอกสารไม่เกิน3เดือนนะครับหรือ หนังสือรับรองเงินเดือนอายุเอกสารไม่เกิน3เดือนเอกสาร50ทวิปีล่าสุดนะครับ กรณีเงินเดือนน้อยกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำสามารถแสดงรายได้อื่นๆคอมมิชชั่นค่าล่วงเวลานะพวก OT ต่างๆแล้วก็ต้องมี statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับกรณีเป็นบัตรเป็นบัญชีธนาคารกสิกรเนี่ยไม่ต้องยื่นนะครับเขาดูได้สำเนาสลิปโบนัสหรือกรณีเฉพาะโบนัสก็เอามานะครับอายุไม่เกิน12เดือน นะมายื่นเพื่อ สมัครนะครับเขาจะได้เห็นว่าอ๋อมีเงินทางอื่นอีกนะ กรณีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกสิกรไทยนะครับ Payroll นะตั้งแต่7เดือนขึ้นไปไม่ต้องยื่นเอกสารแสดงรายได้นะครับ ช็อปออนไลน์นะครับช้อปปิ้งออนไลน์อย่างปลอดภัยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสะดวกปลอดภัยกับการบริการนะครับ Verify นะครับ by Visa นะ Mastercard Secure Code นะครับ ด้วยการขอรหัสผ่านที่มีแต่ผู้ถือบัตรเท่านั้นที่ทราบนะทำให้ธนาคารสามารถยืนยันได้ว่าผู้ป้อนข้อมูลบัตรลงในเว็บไซต์ e-commerce นะเป็นผู้ใช้บัตรตัวจริงนะครับรหัสผ่านดังกล่าวอาจเป็นรหัสที่คุณกำหนดขึ้นเองหรือจดจำไว้หรืออาจเป็นรหัสที่ทางธนาคารนะครับส่ง SMS ให้คุณนะพวก one time password อะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้มั่นใจได้ว่า คุณ มันมีความปลอดภัย อย่างแน่นอนนะแต่จำเอาไว้ว่า รหัสผ่านทุกอย่างเนี่ยนะครับ คุณต้องจดจำด้วยตัวคุณเอง อย่าไปบอกใครนะครับ แล้วก็พยายามถ้า เอาจริงๆเนี่ยความปลอดภัยเรื่อง security พวกนี้ คือห้ามจด เลยนะจำอย่างเดียวนะครับจำอย่างเดียว แล้วก็ เข้าเว็บไซต์นะครับที่ถูกต้องเช็คเว็บให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าเห็นเว็บไม่น่าเชื่อถือแล้วคุณไปกรอกข้อมูล บัตรทั้งหมด ให้มันรู้อะนะครับ ให้มันรู้ แล้วสุดท้ายมันก็ไม่รอดนะเพราะสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับ คนถือบัตร ขึ้นอยู่กับคุณนะครับคนเดียว ผู้ถือบัตรนั่นเองแล้วก็มีรหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียว one time password นะครับยืนยันตัวตนนะ แล้วก็ตรวจสอบธนาคารจะแจ้งทุกการใช้จ่ายผ่าน SMS ทันทีนะครับไม่เสียค่าบริการนะ สามารถเช็คให้ดีอย่างผมเนี่ยมีบัตรเครดิตกี่ใบเนี่ยผมจะเช็ค ทุกเดือนเลย นะครับ และทุกการใช้จ่ายจะมีลง record ไว้เพราะบางทีถ้าเรารูดเยอะเนี่ยเรา จำไม่ได้หรอกเพราะนั้นก็ต้องลงใน Excel ไว้เปิด Excel ขึ้นมาลงข้อมูลบัตรเครดิตวันนี้ใช้จ่ายบัตรเครดิตตัวนี้ไป เพื่อที่จะมาเช็คตอนบิลออกมานะครับคุณก็จะมาเช็คย้อนหลังได้อ๋อคุณมีรายจ่าย เท่าไหร่นะครับและรายจ่ายนั้นถูกต้องไหมคุณใช้จ่ายเองไหมไม่ใช่ว่าใคร ไปจ่ายนะครับแล้วก็ SMS เนี่ยสำคัญ ทุกการใช้จ่ายมันจะมีการเด้ง SMS นะเด้ง SMS คุณก็ตรวจเช็คได้ละ วันนี้มีการรูด เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด นะครับ คุณก็สามารถเช็คได้นะแล้วก็ระงับทันทีก่อนที่มันจะนำความเสียหายมา อย่างมหาศาลนะครับเพราะนั้นเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก่อนกรอกข้อมูลสำคัญ ระมัดระวังให้ดีรวมไปถึงการโทรศัพท์นะครับไอ้พวกกรอกข้อมูลสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องของ phishing นะทางแพลตฟอร์ม เรื่องของ ข้อมูลหลอกถามข้อมูลทางโทรศัพท์อีกนะพวกแก๊ง call center ต่างๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับ อนุมัติไวรู้ใน 30 นาทีเตรียมเอกสารให้ครบนะแล้วไปสาขาทันทีเอกสารทั้งหมดที่กล่าวมาเตรียมให้ครบนะครับไปที่สาขานะครับอนุมัติไวเลยเขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณมีคุณสมบัติ ไหมนะครับ พิเศษสุดนะสมัครวันนี้รับ สูงสุด 14,000 K point นะรับ 1% Shopee รับคะแนนสูงสุดคูณ 10 ที่ Shopee รับคะแนนคูณ 2 Shopee ออนไลน์นะครับแลกรับโค้ดส่วนลดฟรี 150 บาทฟรีประกันเดินทาง 8 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับคนที่เดินทางไปที่อื่นนะก็มีประกันให้ข้อเสนอสุดพิเศษนะเสิร์ฟโปรแรงทุก Double Day นะ mid month นะครับตลอดปีพิเศษเฉพาะลูกค้ารับสูงสุด 14,000 point นะครับเมื่อสมัครและใช้จ่ายสะสมที่ Shopee และหมวดออนไลน์ครบตามเงื่อนไขมันมีเงื่อนไขอยู่นะถึง 1 15 กรกฎาคม
กล้วยไม่ต้องเตรียม
65 นั่นเองนะครับลองดูกัน
ข้าวปลา
หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถาม
ข้าวกล่องไป
K Contract
ข้าวกล่อง
Center นะโทรศัพท์ 028888888 นะครับและทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับมันมีกฎ1กฎ2กฎ3กฎ4อยู่นะครับหรือร้องเรียน
เอา ข้าว ไม่ต้อง ไป
ลองดูได้นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านและ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกๆการใช้จ่ายนะครับ
แล้วก็น้ำซุป
เพียงระลึกเสมอว่าบัตรเครดิตนะครับบัตรเครดิต เมื่อใช้จ่ายแล้ว นะครับมันเกิดหนี้สินทันทีเพราะนั้นเตรียมจัดการหนี้สินให้ดีนะครับ
นึกแล้วว่า แล้วว่าจะโทรไป